ว้าว ดาว 100 เลย ขอบคุณค่ะ ท่านชมอยู่ตอนนี้ 763 ท่าน ไม่เอาค่ะ ไม่ทำ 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 ไปล้างมือ นู่น นู่น สายยาง นู่น นู่น ไปเปิดตรงโน้นไป เปิดตรงล้างมือเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณความน่ารัก ยายกะสิเว้าดูๆ จังซี่ล่ะ คันบ่เว้าดูเด็กน้อยมันบ่ฉลาด มันเว้าบ่เป็น เราต้องฝึกการกระตุ้นด้วยการพูดของเขา ตอนนี้ก็เริ่มแบบ รู้จักว่าเฮาสั่ง หรือว่าเฮา มันตอบโต้เฮาไปแล้วตอนนี้ คือเริ่มละ เริ่ม เห็นไหม เราบอกให้ไปเปิดสายยาง ผลเขาไปแล้ว เห็นไหม เขารู้ ถ้าเราไม่สอนเขา อ่ะ พี่พลอยยังไม่ล้างเลยนะ พี่พลอยล้างยัง ให้น้องเพชรจับให้ น้องเพชรจับสายยางให้ พี่พลอยก็ล้าง อ่ะ โอเค โอ้ย เบิ่ง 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 เออ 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 พี่น้อง เฮ็ดเป็นบ่เจ้าวะ เออ เออ ล้างขาด้วย เออ ล้างขาด้วย ออกยังลูก ดูมือสิ ออกยัง เออ ล้างศอก โอ้ย ล้างศอกด้วย โอ้ ล้างขาด้วย เอามือถู ถู ถู ถูกันด้วย เออ ถู ถู อย่างนั้นแหละลูก ถู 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 เออ ออกแล้ว ออกแล้ว โอ้ โอ้ย ระวังเปียกนะคะ ระวังเปียกนะคะ ระวังเปียก เออ เดี๋ยวมันเปียก เดี๋ยวมันเปียก เพชรจับให้ เออ เพชรจับให้ เออ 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 โอ้ย เก่งมากเลยลูก มา อ่ะ ปิดด้วยค่ะ ปิดน้ำด้วยค่ะ ค่ะ โอเค โอ้โห เก่งมาก พอแล้วค่ะ วางไว้ทีนี้ อ่ะ วางไว้ มา มา อ่ะ มันหมด มันหมดแล้วค่ะ มันหมดแล้วค่ะ มา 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 เออ ไม้เป็นไม้แล้วบัดนี้ <laughs> เป็นไม้พี่พลอยตัว ไม่เอา ไม่เอาค่ะ มันหนาว มา ไหนยายดูซิ สะอาดปะ โอ้โห ไหน ไหนข้อศอก ข้อศอก โอ้โห ออกไหนพี่พลอย โอ้ หนูนวดให้ตาเหรอลูก โอ้ นวดให้ตา โอ้ย ดู ดู ดูคุณอะ โอ้ โอ้ โอ้ย มีศอกพร้อม โอ้ย โอ้ย เออ บิดหูพร้อม เอ้ย นวดหูพร้อม เอ้า บิดหูก็มี อ้าว อุ้ย ไม่เอาค่ะ ดู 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 ดูน้องเพชรทำ น้องเพชรทำ ป๊าด อุ้ย ตาเล่หายแล้ว เออ เออ โอ้ย เจ้าเบิ่งเอาโลด เออ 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 นักร้อง ไปแล้วเด้ บัดเล่นมุมนั่นเด้บัดนี้ อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จั่งแม่นเพิ่นงามเนาะ จั่งแม่นเพิ่นงามเนาะ เอารถคันนี้มาเมื่อไหร่อ่ะ อ๋อ พ่อขับมา ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาเด็กไปอาบน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ